สนใจนำเชื่อโอบามาคอสชวัวรอกและทั้งแก๊สติดต่อคุณปอมเพชรพัทลุงตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ครับ
สนามนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับ วัวของสนามเส้าธงนะครับวันศุกร์ที่สิบสามมกราคมครับสำหรับตัวนี้ชนนะครับ คู่ชนก็คือแดงงามจักรพรรดิเรรถทั้งสำหรับตัวที่ถ่ายได้อยู่ในจอนะครับคือดุกดางแซมอัศวินซิ่งพยักหรือไอแซนซิ่งก้องนองซี่หนุนสนามชนโคบันรายเยจังหวัดกระบี่ทุกตองนะครับจากรายเยจังหวัดกระบี่นะครับต้องก็ขอบคุณที่มารายเยจังหวัดกระบี่นะครับที่มาเปรียบมาเคียงกันทุกครั้งที่สนามเส้าธงมาเปรียบวัวนะครับหนัดเปรียบวัวก็เราจะเห็นกูเอกเอกกูลักลัก จากสนามกระบี่มาเปรียบนะครับติดมังไม่ติดมังก็ว่ากันไปนะครับทางสนามเส้าธงเองก็ไปเปรียบไปเคียงติดอยู่ที่สนามกระบี่อยู่บ่อยครั้งนะครับที่ผ่านมาสนามบ่อลอก็ไปชนกูเอกสนามเส้าธงก็ไปชนกูเอกที่กระบี่นะครับได้ตีซ่องมาตั้งปีแล้ว <laughs> ได้ตีซ่องจะได้วะก็ว่าได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครับก็นี่คือ ดุกดางแซมอัศวินซิ่งพยักเรือแซนซิ่ง อายุว่ากี่ปีกับนะ
แปดปีครับ
แปดปีจนวันนี้ว่าตี
ร่องครับ
ว่าตีซ่องว่าแดกชนะจาก
หนาได้ครับ
จากหน้าไส้ชนนั่นไหมครับ
ไม่นานครับ
ชนไม่นานนะครับเดี๋ยวนี้ก็นกไม่นานหลาด้วยนะ <laughs> ครับกากวนกูใจกับไอ้สัมผัสด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าวัวมาสมบูรณ์วัวมาเต็มที่จากจังหวัดกระบี่ไปอยู่หลายวันแล้วไหม
ได้วันนี้ครับ
กี่วันได้แล้ว
ประมาณ
ยี่สิบโอ้มาเด็กปีที่เร็วนู้ มาปีที่เร็วเลยอ่ามาเด็กปีก็ห้ากับนี่ปีหกเลยมาอยู่ช่องปีเลยนะครับทีนี้มาอยู่ช่องปีแล้วไว้จนวันที่สิบสามนี้นะครับเป็นแรงใจนะครับเป็นแรงใจกันครับขอบคุณมากครับ ครับสนามเสาธงนะครับก็ให้สื่อมวลชนดัน หัวชนนะครับ มาเยี่ยมขายโคนะครับต้องก็ขอบคุณสนามเสาธงขอบคุณขายโคนะครับ ที่ให้เรามาเยี่ยมขายเยี่ยมขอกันนะครับ เราอยู่กับขอข้อง แดงจักรพรรดิเรือแดงรถทั้งของน้องเจขายโคเพชรวัวยาหน้าพลูนะครับเนี่ยครับ เราซูมเข้าไปแค่ๆนะครับ ว่าเขาจนแพงๆเราพึงระมัดระวังความตื่นความกลัวกลิ่นสาบต่างๆนะครับ ครับ อายุว่าเจ็ดปีนะครับทั้งว่าครับหัวไม่ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรสอบถามกันมากนะครับกูชนเราก็ไปเยี่ยมกันมาแล้วเมื่อเดียวครับครับนี่คือแดงจักรพรรดินะครับเราให้เห็นยอเด่นความสมบูรณ์เห็นความปลอมนะครับน้องก็นอนสบายสบายครับ ครับอายุว่ากี่ปีนะครับ
เป็นปีครับ
เจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมชนว่านี้ว่าตี
หัวไม่ครับ
ว่าตีไม่นะครับว่าตีแรกกันครับ <laughs> ครับกะ
กินแบบจำมาตรงนู้นนะครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยเคียงเคยได้มาจากที่อื่นบ้างไหมครับต่อวัง
กินมาจำตรงโพตรงนู้นครับ
อ๋อกินประจำตรงโพท่องครั้งนะครับครั้งนี้มาเคียงก็ครั้งแรกอะไรก็ติดเลยหรือว่าก่อนหน้านี้เราเคยติดเคียงมาเคียงเราแต่ไม่ติด
เที่ยงเลยครับแต่ไม่ติดครับ
แต่ไม่ติดกับเที่ยวนี้เคียงติดเราแลกกันนานไม่ว่างมันนี่ติด
ไม่นั่นครับ
ไม่นานนะครับต่างควายต่างลงก็เซ็นสัญญากันเลย ครับเป็นแรงใจกันนะครับวันศุกร์ที่สิบสามมกรานะครับคู่นี้ ชัดเจนจนจริงเดิมพันจริงนะครับนี่คือทะโลแกนกองทะน้ำเศร้าทงนะครับนาไปไว้คว้างนะครับกำนันจุกกำนันเถงและการนายกแชมป์รับประกันการันตีความมันนะครับ